สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปความรักของชาวมีนลัคนามีน มีนเกิดตั้งแต่ 15 มีนาคมถึง 12 เมษายน ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยนะคะ ไพ่นี้นะคะเป็นพลังงานนะคะ 3 เดือนนะคะ หมออยากบอกว่าเป็นไพ่ของพลังงานรวมนะคะ อย่าเอาไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ ดูเป็น guideline จะดีที่สุดบางทีมันอาจจะใช่คุณหรือไม่ใช่ทุกอย่างเลยนะคะ และไพ่นี้เป็น vice versa คือการอ่านสลับกันได้ ถ้าคุณไม่มีพฤติกรรมแบบนี้ โอเคค่ะ ชาวมีนที่หมอเห็นนะคะ ไพ่ใบแรกของคุณไพ่ Judgment นะคะ Judgment ใบเนี้ยนะคะ ไพ่แห่งเจ้ากรรมนายเวรนะคะไพ่แห่งเจ้าเกณฑ์ชะตา หรือไพ่แห่งการนะคะ หลุดพ้นนะคะ จากห่วงเวรห่วงกรรมคุณเห็นไพ่นี่ไหมคะที่ภาพเป่าแต่แล้วมีคนที่หลุดจากพันธนาการนะคะ หลุดจากสิ่งร้ายๆจากสิ่งที่ไม่ดีนะคะ แล้วก็โยกกับหนึ่งไม้เท้านะคะ คือเริ่มต้นใหม่นะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหนึ่งเหรียญคือชาวธาตุดินนะคะ กันย์พฤษภมังกรควีนเหรียญคือธาตุดินกันย์พฤษภมังกรสองถ้วยนะคะ ตกตำแหน่งความคิดของเขา9เหรียญ7ไม้เท้านะคะ แล้วก็ไพ่พระคือ Hierophant คือคุณอาจจะคุยกับพฤษภลัคนาพฤษภ5ถ้วย เป็นถ้วยที่ เราไม่มองสิ่งใดเลยนะคะ ที่มันตั้งอยู่ เรามองแต่สิ่งเก่าๆนะคะ นึกถึงแต่เรื่องเก่าๆ เรื่องอดีต ไม่ว่าเรื่องเจ็บเรื่องช้ำหรือเราทำใครหรือใครทำเรานะคะ หมออยากบอกว่าหา move on ชีวิตนะคะ เพราะพลังงานพวกนี้มันเป็นการจบบางอย่าง จบจากห่วงเวรห่วงกรรมนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ แต่ตำแหน่งความคิดของเขาบางคนยังไม่อยากปล่อยมือคุณไปนะคะ ไพ่พวกนี้มันกลับไปกลับมา หมอเห็นชาวมีนลัคนามีนคุณพยายามในความรักความสัมพันธ์นะคะเจ็ดไม้เท้าเนาะคือความพยายามยืนหยัดต่อสู้เพื่อความรักของคุณอดีตที่ผ่านมา สิ่งใดๆก็ตามนะคะไพ่พระกับ Judgment สิ่งใดก็ตามที่ชาวมีนลัคนามีนทำความดีมาทั้งหลาย สิ่งเหล่านั้นจะตอบแทนคุณ หมอว่าคนโสดคุณจะได้เจอคู่นะคะ เป็น คู่ที่2ถ้วยคือ soulmate นะ9เหรียญคือคู่หุ้นส่วนคู่ทำธุรกิจด้วยกัน หรือคู่อุปถัมภ์ค้ำจุนก็ได้นะคะ สิ่งใดที่คุณทำความดีนั่นแหละจะมาตอบแทนเรา หมอดูอดีตที่ผ่านมานะคะ6ดาบคุณ move on จากอะไรมาที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย ท้อแท้เหนื่อยใจนะคะ7ดาบตกตำแหน่งปัญหาด้วย มีคนแอบทำอะไรลับหลังเราเสมอ เราอาจจะคิดว่ารักนี้ที่มีกรรมเนาะนะคะ แต่ชาวมีนนะเจ็บนะคะ แต่ชาวมีนไพ่พระนะคะ โยกกันถึงแม้ชาวมีนจะเจ็บ แต่ชาวมีนบอกว่าฉันจะให้อภัยอโหสิกันไป ต่างคนต่างไม่ยึด คุณจะไม่ยึดมั่นนะคะ ว่าใครทำกับเราก็คือโอ้น่าจะเป็นเวรเป็นกรรมของเราให้จบไป แต่ถ้าใครถามว่าแล้วล่ะค่ะ เรารับเวรรับกรรมแล้วเขาล่ะจะได้รับไหมหมอต้องตอบเลยค่ะว่าทุกคนนะคะทำดี ทำไม่ดี สิ่งเหล่านี้จะย้อนมาหาเราเป็นวงกลมเสมอนะแต่จะมาเมื่อไหร่ช้าหรือเร็วหมอพูดตรงๆนะคะพยากรณ์ไม่ได้ถูกไหมคะ7ดาบนะคะโอเค8ถ้วยนะคะคุณน้อยเนื้อต่ำใจเดินออกมาจากความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่เติมเต็มแหละ รู้สึกแบบนั้นแต่9เหรียญตอนนี้นะคะคุณอยู่ในหมวดโสดๆนะคะรวยๆหล่อๆอยู่คนเดียวแบบชิลๆสบายๆมากเลยค่ะตอนนี้คุณมีอะไรทุกอย่างอยู่ในตัวทั้งความรักทั้งทำบุญทั้งสวดมนต์นะคะดูแลตัวเองดูแลใจตัวเองคุณจะสบายขึ้นแต่มีบางอย่างที่คุณอาจจะติดค้างอยู่ในใจนึกถึงสิ่งเก่าๆแต่ไม่ได้แปลว่าอยากกลับไปก็ได้นะคะเดี๋ยวนี้หมอขอดูอดีตที่ผ่านมาของชาวมีนบ้าง ชาวมีนเป็นยังไงบ้างอดีตที่ผ่านมานะคะ The Hangman นะคะ Hangman เป็นไพ่ของ การติดอยู่ในห้วงความคิดการติดแงกหรือไพ่ของความนิ่งความเฉยนะคะ คุณคุยกับใครแล้วเขานิ่งใส่คุณไหมคะหรือคุณบล็อกเขาไปหรือไม่ได้บล็อกก็ได้ค่ะปิดกั้นมีกำแพงไม่อยากคุยไม่อยาก อะไรทั้งสิ้นตอนนี้คุณอยู่ในหมวดนิ่งๆเฉยๆของตัวเองหรือเขาก็ได้นะคะไพ่สลับกันได้นิ่งนะคะทำอะไรไม่ได้เลยนะคะตอนนี้สตาร์คุณอาจจะคุยกับกุมลัคนากุมนะคะ ตอนนี้คุณอาจจะที่ผ่านมาคุณอาจจะโดนเทหรือคุณเทใครก็ได้ในความรักความสัมพันธ์นะคะ Strength ความรักนี้แน่นอนล่ะมันไปไปกลับกลับอยู่เสมอใช่ไหมอ่ะสิงห์ลัคนาสิงห์นะคะแล้วก็ Knight ถือถ้วยคือธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหมอเห็นแบบนี้นะคะที่ผ่านมาไปไปกลับกลับเสมอในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ Temperance นะคะคุณอาจจะคุยกับธนูลัคนาธนู มันเหมือนไปไปกลับกลับอย่างที่หมอว่าพยายาม balance พยายามปรับเปลี่ยนบางคนอยู่ไกลกันนะคะห่างไกลกันแต่บางคนอยู่ใกล้ก็เหมือนใจห่างก็ได้นะคะ กลับไปกลับมาแล้วเป็นยังไงนะคะเจ็บสิคะเสียใจสิกลับมาก็เจ็บ ไปก็เอาง่ายๆค่ะ ไม่มีเขาเราก็เจ็บพอมีเขาเราก็ยิ่งเจ็บนะคะณสถานการณ์อดีตที่ผ่านมา1เหรียญหมอว่ามีคนใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติมในความสัมพันธ์คุณนะคะอาจจะเป็นชาว ทัด อาจจะเป็นชาวมีนเองหรือคนรักของเรานะคะไปดึงคนใหม่ๆเข้ามาแล้วติดแงกอยู่ตรงเนี้ยนะคะบางครั้งความรักนี้ มันคาราคาซังอยู่อย่างเงี้ยนะคะเขาก็ไม่เลือกใครก็ได้บางครั้งนะคะเขา ไปไปมามาระหว่างคุณกับคนใหม่บางคนนะคะ Justice นะคะ บางคนเลือกคนใหม่นะคะเพราะ Justice อยู่ฝั่งหนึ่งเหรียญนะคะ Justice คือชาว ตุลลัคนาตุลนะคะความรักนี้ อาจจะคุณอยากจะได้ความยุติธรรมหรืออยากให้เลือกหรืออยาก balance ก็ได้นะคะ ให้มันจบๆไปคุณบอกคุณเหนื่อยเหลือเกินกลับมากลับไปหลายรอบแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นสำหรับบางท่านนะคะ ไพ่เจ็ดดาบออกมานะคะคุณเหนื่อยแล้วนะคุณเจ็บแล้วโดนทำอะไรลับหลังเราตลอด Hermit นะคะกันลัคนากัน มาว่าคุณนิ่งนะคะตอนนี้คุณเงียบนะคะ หรือเขาก็ได้ที่นิ่งที่เงียบไปไม่สนใจไม่ติดต่อมาหรือเราต่างคนต่างนิ่งก็ได้นะคะคุณไปทบทวนความสัมพันธ์อยู่ในโหมดของตัวเองบางคนนะคะ มีคนอายุน้อยกว่าธาตุน้ำนะคะกรกฎมีนพิจิกมามีส่วนด้วยนะคะในความสัมพันธ์นี้ ขอดูนะคะอีกหนึ่งเหรียญนะคะ7ถ้วย7ถ้วยความรักนี้บางคนที่คุณไปเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นตัวเลือกของใครหลายๆคนก็ได้นะคุณถามว่าคุณเป็นยังไงอึดอัดสิคะเหนื่อย คุณอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่โดนหลอกก็ได้ค่ะนะคะโดนหลอกโดนอะไรอย่างเงี้ยเหนื่อยนะคะคุณบอก ไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนั้นนะคะหมอว่าคุณ move on แล้วดูไพ่ปัจจุบันของคุณนะคุณ move on จากสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ทำให้มันเหนื่อยต่อใจเริ่มจะรู้เห็นคุณเห็นค่าของเราแล้วเริ่มจะรู้สัจธรรมนะคะเริ่มจะมีสติแล้วนะคะคิดได้ว่าโอเคนะคะจบก็จบพอแล้วห่างออกมาก็ได้นะคะหมอเขารู้ว่าเขาคิดยังไงคุณ ความรู้สึกของเขาเป็น2ถ้วยนะคะไพ่นี้เป็นไพ่รวมนะคะ มันอาจจะตรงกับคุณหรือตรงกับคนแค่บางส่วนหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เขาคิดยังไงกับชาวนะคะ ชาวมีนบ้างคนรักของคุณ นะคะ ควีนถือดาบคุณอาจจะคุยกับท่านลมตุลกุมเมถุนนะคะ บางคนไม่ง้อกันพูดตรงไปตรงมาผงผางแต่จริงใจนะคะ ดุดันตอนนี้คุณอยากจะชัดเจนเอาจริงเอาจังแล้วกลับไปกลับมาถ้าไม่ชัดเจนนะคะคุณก็จะไม่โอเคคุณไม่อยากเอา หรือเขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์คุณก็ได้นะคะชาวมีนแต่ว่าเป็นควีนถือดาบ คุณไม่อยากรับไม่อยากเอาทั้งสิ้นตอนนี้คุณเริ่มจะแข็งขึ้นหมายถึงใจแข็ง นะคะเหนื่อยแล้วนะคะเริ่มทำใจให้แข็งเมื่อก่อนอาจจะ อ่อนไหวนะคะเพราะว่าเรารักนั่นแหละถึงความอ่อนไหว เขาคิดยังไงกับคุณอีกคะทีเนี้ย นะคะ10ถ้วยนะคะ เขาคิดว่าบางคนเคยอยู่เป็นครอบเป็นครัวนะคะเป็นครอบครัวแล้วมีลูกด้วยกันแล้วก็ได้นะคะหรือเคยคิดถึงขั้นจะแต่งงานหรืออยากอยู่ร่วมกันก็ได้นะคะแต่ว่า ไพ่ของหมอออกมาโทนนี้หมอจะอ่านตามนี้นะคะ แนวโน้ม ในความคิดของเขาเขาบอกว่าชาวมีนเคยดูแลเขาดีคบกับเขามานาน นะคะสิ่งใดดีๆที่ตอบแทนอยากจะย้อนกลับมานะคะแต่คุณจะเอาหรือเปล่าเนี่ยค่ะมันอีกเรื่องนึงเนาะนะคะ เขาคิดยังไงกับชาวมีนบ้างนะคะ คนรักของคุณควีนถือถ้วย ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ เขาคิดว่านะคะคุณยังรักเขาอยู่ก็ได้ นะคะ8ไม้เท้าถ้าเกิดบล็อกการสื่อสารกันไปนะคะไพ่นี้คือเขาอยากคุยกับคุณอยากสื่อสารนะคุณ1เหรียญก็คิดว่าคุณมีคนใหม่แล้วหรือเปล่าหรือ ตัวเขาอยากย้อนกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณก็ได้นะคะไพ่หมอออกมาโทนนี้หมอจะอ่านตามนี้นะคะThe Hermit นะคะชาวกันลัคนากันเขาบอกว่าคุณนิ่งไปเงียบไปนะคะ สีดาบนิ่งมากเลยค่ะตอนนี้กำลังมีบางคนกำลังเยียวยาหัวใจตัวเองกำลังพักเบรกพักใจนะคะ 5ไม้เท้า อยากกลับเข้ามาแต่ว่าเขาคิดว่ามันยังมีเรื่องอะไรที่วุ่นวายใจมีอะไรบางอย่างที่เคลียร์ไม่ได้นะคะ ถามว่าความรู้สึกดียังมีให้กันไหมรู้สึกดีมีให้กันแต่บางอย่างมันยังไม่เคลียร์เขาอาจจะยังยุ่งยากใจอีลุงตุงนางอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้นะคะอันนี้หมออ่านจากความคิดนะคะอันนี้เป็นไพ่รวมนะคะ งั้นหมอขอดู action บ้างแนวโน้มความสัมพันธ์3เดือนนี้จะนะคะจาก ตอนที่หมอลงคลิปนะคะจนถึงสิงหานะคะแนวโน้มความสัมพันธ์คุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะชาวราศีมีนลัคนามีน หนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นใหม่กับตัวเองก็ได้เริ่มต้นใหม่กับใครก็ได้ นะคะธาตุดินกันย์พฤษภมังกรนะคะควีนถือเหรียญ9เหรียญ ขอดูแนวโน้มความสัมพันธ์บ้าง8เหรียญ นะคะ ชาวมีนลัคนามีนนะคะจะเป็นยังไงบ้างความรักคุณ หมอเห็นมีคนมาง้อคุณนะคะแต่ว่าคุณบอกว่า คุณเป็น9เหรียญอะบางคนไม่เอานะคะบางคนบอกว่า ฉันไม่เอา หมอพูดถึงบางคนนะคะเพราะ9เหรียญคือไพ่อนาคตของคุณด้วย ฉันรักตัวเองแล้วนะคะฉันมีเงินมีงานฉันทำอะไรด้วยตัวเองนะคะตอนที่ฉันกำลังรักคุณรอคุณนะคะ เหนื่อยเพื่อคุณดูแลคุณดีทุกอย่างเอาใจใส่เหมือนแม่พาหรืออะไรหลายๆอย่างนะคะแต่ว่าไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าด้วยเช่นกันนะคะคุณไปสลับกันเอาเองนะคะ กลับมาง้อตอนนี้คุณว่าเป็นยังไงนะคะคุณอาจจะมีคนใหม่แล้วก็ได้หรือ คุณอยู่ระหว่างคนใหม่กับคนเก่าหรือว่าบางคนอยู่กับตัวเองนะคะโฟกัสที่เงินที่งานนะคะ ไม่อยากกลับไปเจ็บนะคะหมดเวรหมดกรรมแล้วก็ได้ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะ ทัด นะคะชาวมีนเป็นอย่างนี้หรือเปล่าคะคอมเมนต์บอกหมอด้วยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณกลัวไงคะเนี่ยนะคะกลัวนะคะกลัวเจ็บกลัวเสียใจนะคะเนี่ยไพ่ขึ้นมานะเพราะว่าที่ผ่านมาคุณบอกว่าคุณเหงาเหลือเกินโดดเดี่ยวเหลือเกินมีความรักก็เหมือนไม่มีนะคะมันรู้สึกช่างอ้างว้างเหลือเกินในโลกใบนี้นะคะมีผู้คนมากมายแต่ทำไมเราถึงเสียใจอยู่คนเดียวเจ็บอยู่คนเดียวพังอยู่คนเดียวนะคะคุณบางคนแบบนี้นะคะ หนึ่งดาบนะคะ เดี๋ยวทำบาลานซ์นะคะชาวธนูลัคนาธนูโอเคความรักนี้มันจะไปไปกลับกลับนะคะ บางคนจะกลับมาเพื่อเคลียร์ใจเพื่อเคลียร์บางอย่างให้มันชัดเจนถ้าไม่ชัดเจนชาวมีนบอกว่าฉันไม่เอาฉันจะอยู่ในหมวดในสวยโสดๆรวยๆหล่อๆของฉันนะคะความรักทำให้เสียเงินเสียใจเสียทรัพย์ เสียความรู้สึกนะคะถ้ากลับมาคราวนี้ถ้าปรับเปลี่ยนไม่ได้นะคะเลิกเดิมๆนิสัยค่ะที่ไม่ได้ชาวมีนบอกว่าไม่เอานะคะต้องชัดเจนนะคะอันนี้หมอเห็นนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะมีการมาเคลียร์ใจและปรับเปลี่ยนความสัมพันธ์นะคะให้มันชัดเจนนะคะดูให้ดีนะคะ โอเคหมอขอดูคนโสดบ้างนะคะคนโสดชาวราศีมีนบ้าง คนโสดนะคะ1เหรียญ1ไม้เท้าแน่นอนละค่ะ คุณมีการเริ่มต้นใหม่กับตัวเอง คนโสดหมายถึงความสัมพันธ์ใดที่คุณคุยกับใครตั้งนานนะคะไม่ชัดเจนถือว่าโสดได้นะคะ2คุณไปจบกับใครมาแล้ว3อันนี้โสดมานาน <laughs> ถือว่าโสดจริงๆค่ะ3แบบนี้ถือว่าโสดนะคะเดี๋ยวหมอขอดูว่าคนโสดนะคะเป็นยังไงบ้างแนวโน้มความสัมพันธ์หนึ่งไม้เท้าคุณอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆงานใหม่นะคะอะไรใหม่ๆหนึ่งเหรียญมีคนหยิบยื่นโอกาสหยิบยื่นความรักที่ มันเป็นรูปธรรมนะคะมันไม่ใช่เป็นนามธรรมที่จับต้องไม่ได้นะคะคุณจะหลุดพ้นจากวิบากห่วงเวรห่วงกรรมนะคะขอเปิดใจนิดนึงนะคะสำหรับบางคนที่รอใครเกิน6เดือน1ปีไปแล้วนะคะแล้วหรือว่า6เดือน1ปีนี้กลับไปกลับมาเสมอแต่ว่ามันไม่ได้โอเค นะคะกลับมาก็เจ็บอีกนะคะไปก็เจ็บหมอว่าเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะคุณพ้นวิบากกรรมนี้แล้วคุณจะเริ่มต้นใหม่กับตัวเองคุณจะมีคนมารักนะคะ2ถ้วยคู่หุ้นส่วนคู่ทำธุรกิจคู่ที่อุปถัมภ์ค้ำจุนซึ่งกันและกันนะคะ คู่ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ศีลเสมอเรานะคะหมอเชื่อว่าชาวมีนหมอไม่ได้พูดทุกคนนะคะส่วนใหญ่มีดาวพฤหัสนะคะเขาจะรู้ลึกรู้จริงรู้ดีฟเลยค่ะเรื่องพวกธรรมะนะคะมากกว่า นะคะหมอขอดูว่าคนโสดเป็นยังไงเพิ่มเติมนะคะคนโสดนะคะ Magician คุณจะเจอคนที่ใช่นะคะคนที่ทำงานเกี่ยวกับหมอดูเป็นครูบาอาจารย์เป็นที่ปรึกษานะคะ เป็นครูบาอาจารย์ได้นะเป็นหมอเป็นแพทย์ได้ด้วยทำงานธนาคารเกี่ยวกับการเงินหรือธุรกิจส่วนตัวได้ด้วยนะคะ ขอดูคนโสดนะคะ Wheel of Fortune The Empress นะคะ หนึ่งไม้เท้า9ถ้วยบางคนรักเพศเดียวกันก็ได้นะคะความรักหมอบอกไปแล้วว่าไม่มีพรมแดนนะคะบางคน อยู่ระหว่าง2ช้อย2ทางเลือกนะคะ จะเอายังไงบางคนมีคนเก่ามาวนเวียนนะคะคนเก่าของใครสักคนนึงนะคะกลับไปกลับมาระหว่างคุณกับคนเก่าก็มีส่วนนะคะหรือคุณรอคนเก่าคนไกลคนที่จากไป นะคะคนที่มี อดีตก็ได้หรือ2ช้อยก็ได้นะคะหรือคนต่างชาติแดนไกลได้หมดนะคะ ขอดูนะคะพลังงานนี้ Judgment นะคะ คนโสดนะคะ9เหรียญ ไนท์ถือถ้วยนะคะ5ถ้วย หมอพูดอย่างนี้ดีกว่าค่ะคนโสดคะ คุณอยู่ระหว่างตรงนี้ไหมนะคะคุณอาจจะไปเจอใครแล้วเขายังนึกถึงคนเก่าๆหรือคนเก่าๆของเขากลับมาวนเวียนนะคะมีโอกาสหรือคุณนั่นแหละที่มีทั้งคนใหม่หรือคนเก่าคุณยังวนเวียนนะคะ คุณตัดไม่ขาดด้วยนะคะหมออยากจะบอกว่า ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองดูนะคะถ้า คนเก่าก็ไม่โอเคหมายถึงไม่ชัดเจนคนใหม่ก็ยังไม่ชัดเจน หมอบอกว่าคุณบอกว่าคุณจะอยู่ในโสดที่สวยๆรวยๆหล่อๆบางคนทำงานประจำและ นะคะงานอาชีพเสริมนะคะที่หมอเห็นหรือ คุณอาจจะโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานรักตัวเองมากขึ้น คุณยังไม่ได้เปิดใจให้ใครก็ได้สำหรับบางคนนะคะ หมอเห็นเป็นแบบนั้น แต่สำหรับบางคนมีทั้งคนเก่าและคนใหม่หรือคนที่คุณคุย เขาก็มีคนเก่าๆวนเวียนนะคะ หรือมันมีเป็น2ช้อยแบบนี้แหละนะคะ แต่ถ้าเป็นตัวคุณนะคะ หมอว่าหมอแนะนำนะคะ ถ้าอะไรที่ไม่ชัดเจนรักตัวเองให้มากๆ อยู่กับตัวเองมากๆ รอคนที่เขามีค่าคู่ควรกับเรากับใจเรานะคะ หมายถึงเราเคยรักใครดูแลใคร take care ใคร เราก็ต้องได้รับส่วนแบบนั้น ความรักเป็นผู้ให้และได้รับพอๆกัน เราซื่อสัตย์จริงใจไม่ใช่เจอคนที่หลอกลวง เราจะพ้นวิบากกรรมนั้นนะคะ ถ้าคนโสดนะคะ เปิดใจตัวเองนะคะ คุณจะพ้นวิบากกรรมนั้นไพ่ตัวตนของคุณคือการหลุดพ้น และก็ตื่นรู้การมีประสบการณ์ในความรักนะคะ มันสร้างบุญที่คุณทำอยู่นี้แหละค่ะ คุณจะเจอสิ่งใหม่ๆ โอกาสที่ดีๆ หมอขอสุดท้ายและแนะนำสุดท้ายให้ชาวมีลัคนามีนนะคะ ไพ่จะแนะนำสุดท้ายยังไงให้ชาวมีนลัคนามีน ไพ่จะแนะนำยังไงนะคะ ให้ชาวมีนลัคนามีน ไนท์ถือถ้วยหนึ่งดาบนะคะ สองถ้วยนะคะ The Star โอเค นะคะ King ถือถ้วย หมอจะพูดแบบนี้นะคะ หมอพูดเป็น2ประเด็น ไพ่มาออกแนวนี้นะ อันนี้ความคิดเขาก็2ถ้วย2ถ้วย ถ้าใคร หมอพูดทุกคลิปนะ ไพ่คลิปรวมนะคะ FC ขา แต่ทุกคนมีความหวัง ความฝัน พลังใจถูกไหมคะ แต่ไม่ได้แปลว่าฝันลมๆแล้งๆนะคะ ทุกคนเราก็มีความฝันทำให้เรามีกำลังใจแล้วก็อยากจะก้าวเดินต่อไป ถ้าคุณนะคะ เคยเสียใจเจ็บปวด ถ้าใครกลับไปกลับมาแล้วมันไม่ได้มีต่อสุขภาพใจเราเลย อยู่ก็เจ็บไปก็เจ็บงั้นหมอว่าเราเลือกที่จะเจ็บดีกว่าค่ะ จะได้ไม่เจ็บวนๆเวียนๆซ้ำๆซากๆนะคะ เปิดโอกาสให้ตัวเองนะคะ ชัดเจนกับตัวเอง ถ้าใครไม่ชัดเจนนะคุณจะชัดเจนนะคะ หมอเห็นไพ่เนี่ย คุณจะได้พบความรักที่ดี คนที่จะเป็นคู่ของคุณ เริ่มจากการเป็นเพื่อนกันนะคะ9เหรียญคนที่เป็นอุปถัมภ์ค้ำจุนเรานะคะ ซึ่งกันและกัน บางคนบอกว่าฉันเป็นสตาร์ฉันสบายใจแล้วอยู่ชิวๆโสดๆสวยๆรวยๆหล่อๆหาเงินสร้างเงินสร้างงานของตัวเองไปดีกว่านะคะ มีคนแบบนี้ไพ่หมอเป็นอย่างนั้น บางคนจะได้โอกาสมากลับมาเคลียร์ใจนะคะ อันนี้หมอไพ่รวมนะคะ กลับมาเคลียร์ใจกัน นะคะ ปรับเปลี่ยนในความสัมพันธ์ นะคะคนเราไม่ perfect ถ้ามีโอกาสแค่ผิดครั้งสองครั้งลองดูนะคะ ถ้าหมายถึงคุณยังรักอยู่ให้โอกาสใจตัวเอง แต่ถ้ากลับไปกลับมาหลายครั้งซ้ำๆซากๆจำเจนะคะ หมอว่าคุณปลดปล่อยพลังงานนี้ออกไปเถอะค่ะ คุณจะได้เจอสิ่งใหม่ อย่างน้อยเราก็เริ่มต้นใหม่กับตัวเองแล้วเราสบายใจมีความสุขถูกไหมคะ ขอบคุณนะคะ ชาวมีนลัคนามีน ขอให้คุณเจอแต่สิ่งดีๆนะคะ ทางสว่างเกิดขึ้นแล้วนะคะ ในปลายอุโมงค์นั่นแหละค่ะ ขอให้คุณมีความหวังพลังใจเหมือนที่คุณกำลังทำอยู่นั่นแหละค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าดูดวงส่วนตัวหมออยากจะบอกนิดนึงค่ะ ตอนนี้หมอไม่รับดูดวงนะคะ หมอไม่รับโอนจอง เพราะว่าคิวหมอยาวจนถึงวันที่ 15-16 เลยค่ะ หมอจะเคลียร์นะคะ คนที่โอนจองเก่าๆนะให้มันจบก่อนนะคะ ครึ่งวันที่ 15 หมอถึงจะรับโอนจองนะคะ ขอบคุณนะคะ ช่วยกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้มินด้วยนะคะ มินจะอัปเดตคลิปและความรักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ